สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับรายการทีเด็ดบอลวันนี้ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดี ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก่อนที่จะไปฟังวิเคราะห์เจาะลึกกันในวันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งกด Subscribe และก็กดแชร์ไว้เป็นกำลังใจให้กันให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ว่าเพื่อนๆจะไม่พลาดทีเด็ดบอลดีๆจากอาจารย์เคนโด้ในทุกๆวันเลยครับ ก่อนอื่นเลยครับอาจารย์ก็ขออนุญาตสรุปผลกับคู่บอลเมื่อวานนะครับที่อาจารย์ให้ไว้คู่ระหว่างสวิตกับกรีซนะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ลองกรีซนะครับหน้าครึ่งควบลูกขาวครับผลปรากฏจบไปที่สวิตชนะไปสองประตูต่อหนึ่งครับคู่นี้ก็เสียครึ่งนะครับไม่ผ่านนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านด้วยส่วนใครที่จิ้มสูงต่ำเมื่อวานนะครับที่ติดตาม ตามสูงต่ำของอาจารย์นะครับเมื่อวานนี้อาจารย์ให้ลองต่ำนะครับหน้าสองควบสองครึ่งขาวผลปรากฏจบไปที่สกอร์รวมสามลูกนะครับคู่นี้ก็ เสียเต็มนะครับไม่ผ่านนะครับต้องขออภัยกับเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับวันนี้ก็ต้องต่อสู้กันใหม่ครับบทแล้วกูกู้บังมานะครับก็ต้องลุยกันต่ออีกวันนะครับ สำหรับทีเด็ดบอลวันนี้ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับอาจารย์ก็จะพาไปวิเคราะห์เจาะลึกกับศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะครับโซนยุโรปคู่ระหว่างลิกเตนสไตน์พบกับเยอรมันนะครับเดี๋ยวไปดูฟอร์มหกนัดหลังสุดของทั้งคู่นะครับที่ผ่านมาพวกเขามีอะไรกันบ้างนะครับก็ไปเริ่มกันที่เจ้าบ้านลิกเกนสไตน์นะครับพวกเขามีผ่านอะไรมากันบ้างก็มีเสมอยิปซอตานะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแพ้อาร์เมเนียศูนย์ต่อหนึ่งแพ้มาซิโดเนียห้าต่อศูนย์แพ้ไอร์แลนด์นะครับหนึ่งต่อสี่ครับแพ้สวิตเจ็ดต่อศูนย์นะครับแล้วก็ครั้งสุดท้ายล่าสุดแพ้ให้กับหมู่เกาะแฟโรนะครับห้าประตูต่อหนึ่งครับก็เป็นการ เสมอหนึ่งแพ้ห้าเลยนะครับส่วนฟอร์มหกนัดหลังสุดของเยอรมันนะครับของพวกเขาก็มีเสมอเดนมาร์กนะครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งชนะลัตเวียครับเจ็ดต่อหนึ่งครับแพ้ฝรั่งเศสหนึ่งต่อศูนย์ชนะโปรตุเกสสี่ต่อสองเสมอฮังการีสองต่อสองนะครับและครั้งสุดท้ายล่าสุดก็แพ้ให้กับอังกฤษนะครับสองประตูต่อศูนย์ก็เป็นการชนะสองเสมอสองแพ้สองนะครับส่วนสถิติของทั้งคู่ที่เคยเจอกันสองครั้งนะครับก็เป็นเยอรมันชนะไป หกศูนย์ แล้วก็ เยอรมันชนะไป สี่ศูนย์ นะครับเจอกันสองครั้งเป็นเยอรมันชนะทั้งสองครั้งเลยนะครับส่วนหลักตารางการแข่งขันของทั้งคู่นะครับก็ ลิกเกนสไตน์นะครับเจ้าบ้านเตะมาแล้วสามนัดก็แพ้ทั้งสามนัดเลยครับได้หนึ่งเสียสิบครับยังไม่มีคะแนนรั้งอันดับหกของตารางส่วนเยอรมันนะครับก็ลงเตะมาแล้วสามนัดชนะสอง แพ้หนึ่งนะครับได้ห้าเสียสองมีหกคะแนนรั้งอันดับสามของตารางขณะนี้ครับส่วนราคาคู่นี้นะครับออกมาเป็นอย่างไรและเราจะเลือกเชียร์ทีมไหนไปดูกันเลยครับ เลทเปิดมาวันนี้นะครับให้เยอรมันนะครับเป็นต่ออ่าสี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งบวกสิบนะครับสี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งบวกแปด สี่นี่ครับอยู่ต่อกับเยอรมันเสียน้ำเจ็ดศูนย์นะครับได้เจ็ดศูนย์เสียเต็มส่วนอยู่รองลิกเกนตายได้เต็มเสียแปดสี่นะครับ ส่วนสูงต่ำเปิดมาที่ห้าลูกบวกสิบนะครับห้าลูกบวกแปด หกอยู่ต่อ อยู่ต่อศูนย์นะครับก็เสียน้ำเจ็ดศูนย์ครับได้เจ็ดศูนย์เสียเต็มส่วนอยู่รอง ต่ำนะครับได้เต็มเสียแปดหกครับเดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตแจ้งนะครับส่วนราคาครึ่งแรกนะครับไม่เปิดนะครับวันนี้ราคาครึ่งแรกไม่กล้าเปิดครับเพราะว่าคงกลัวนะครับเพราะว่าเยอรมันยิงข้างเดียวแน่นอนครับวันนี้ก็ดูแล้วครับส่วนราคาแจ้งน้ำนะครับที่แจ้งบอกว่าน้ำดำๆนี่ครับก็คือได้ตามตัวเลขเสียเต็มนะครับส่วนน้ำแดงๆก็คือได้เต็มเสียตามตัวเลขนะครับหลายท่านก็มีถามอาจารย์มาเช่นเดียวกันนะครับอาจารย์ก็ขออนุญาต สอนหน้าน้ำดูไปในในวันนี้เลยนะครับส่วนนี้ครับก็สี่ควบสี่ครึ่งนะครับส่วนนี้ก็คือห้าลูกนะครับ ราคาแบบนี้น้ำแบบนี้ครับอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวขอเน้นบอลตัวเดียวไปที่เลือกให้ต่อเยอรมันไปครับวันนี้อาจารย์มองนะครับปอ ลิกเกนสไตน์นะครับ สี่ห้าอ่าสี่ห้านัดหลังสุดนะครับดูดิครับพวกเขาโดนนะครับโดนห้าศูนย์ครับโดนสี่หนึ่งแล้วก็โดนเจ็ดศูนย์ โดนห้าหนึ่งนะครับโอ้โหโดนขนาดแหมู่เกาะแฟโรยิงยังยิงถึงห้า ห้าต่อหนึ่งวันนี้เจอกับเยอรมันดูแล้วไม่น่ารอดนะครับก็มองกันตามเชิญนะครับที่เจอกันมาก็ดูดิครับหกศูนย์ สี่ศูนย์ครับวันนี้ไม่ต้องคิดมากครับก็ให้ต่อไปดีกว่าครับเพราะว่าราคาสี่ควบสี่ครึ่งบวกสิบนะครับราคาแบบนี้อาจารย์มองว่ายิงแน่นอนครับเยอรมันวันนี้ถล่มทลายครับ ห้าหก เม็ดคิดว่าน่ามีนะครับจึงเลือกว่าให้ต่อเยอรมันไปครับคู่นี้ สรุปผลทีเด็ดบอลวันนี้ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวนะครับก็ขอเลือกว่าให้ต่อเยอรมันไปครับหน้าสี่ลูกควบสี่ลูกครึ่งบวกสิบนะครับส่วนใครที่ครับที่ชอบสูงต่ำเลือกจิ้มสูงต่ำก็ขอเลือกไปที่ให้ต่อสกอร์สูงนะครับห้าหน้าห้าลูกบวกสิบครับอาจารย์มองว่าวันนี้ยิงถล่มแน่นอนครับ ห้าหก ลูกคิดว่ามีครับ จึงเลือกว่าให้ต่อเยอรมันและให้ต่อสกอร์สูงไปนะครับรับทรัพย์แน่นอนครับคืนนี้ย้ำนะครับเพื่อนๆนี่ว่านี่คือความคิดเห็นและทัศนะส่วนตัวของอาจารย์เพื่อนๆท่านไหนมีความคิดเห็นเป็นอย่างไรหรือเห็นต่างยังไงนะครับก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับขอแบบสุภาพสุภาพนะครับไม่ว่ากันครับทุกท่านหรือว่าท่านไหนครับที่จะอยากได้คู่บอลแบบ วี ไอ พี หรืออยากเข้ากลุ่ม วี ไอ พี หรืออยาก พูดคุยส่วนตัวกับอาจารย์นะครับก็แอดไลน์มาได้ที่ เคนโดโคตี้ เจ็ดแปดเก้า ครับที่อาจารย์ขึ้นไว้ข้างหน้าแล้วนะครับหรือใครที่จะสนับสนุนอาจารย์หรือเข้าร่วมทายผลไปที่เดียวกับอาจารย์นะครับหรือเลือกร่วมดูหน้าน้ำแบบอาจารย์แบบนี้ก็แอดไปที่ แอดโคปาเจ็ดแปดเก้า นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับเพียงท่านแจ้งว่าอาจารย์เคนโดแนะนำมาท่านก็จะได้รับโบนัสพิเศษและสิทธิพิเศษมากมายเลยนะครับแอดกันเข้าไปเยอะๆได้เลยนะครับสำหรับทีเด็ดบอลวันนี้ทีเด็ดบอลเคนโด้โชว์เดี่ยวเน้นบอลตัวเดียวครับผมอาจารย์เคนโด้โชว์เดี่ยวก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับเล่นหากันแบบมีสติทุกท่านครับเฮงๆรวยๆทุกท่านพบกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีครับ